สวัสดีครับปัญหาใหญ่ในตอนนี้ที่อยู่ใกล้บ้านเรามากที่สุดก็คือทะเลจีนใต้นะครับจริงๆแล้วในอดีตโบราณเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นของใครเป็นทะเลเวิ้งว้างกลุ่มคนไหนมีความสามารถทางทะเลมีเรือก็เดินทางแวะพักตามเกาะต่างๆอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับแน่นอนว่าในสมัยโบราณเนี่ยอาณาจักรจีนเป็นอาณาจักรที่มีการเดินทางทางเรือติดต่อค้าขายนี้ค่อนข้างเยอะเลยรู้จักเกาะต่างๆในทะเลจีนใต้นี้ค่อนข้างดีนะครับเพราะเป็นเส้นทางเดินเรือมีการเรียกชื่อเกาะเป็นที่รู้จักในหมู่นักเดินเรือของจีนแต่ก็ไม่ได้มีการประกาศครอบครองนะครับจนตะวันตกได้เข้ามามีการแบ่งเส้นประเทศนะครับพวกตะวันตกรู้ดีว่าทะเลนี่สำคัญนอกจากแบ่งกันบนแผ่นดินแล้วทะเลก็ต้องแบ่งกันด้วยตะวันตกก็เจอปัญหานี้มาก่อนมีประสบการณ์มาก่อนนั่นเองนะครับทะเลตรงนี้เป็นของใครทะเลส่วนกลางอยู่ตรงไหนเพราะตะวันตกมีการเดินทางในทะเลนี้เยอะมากส่วนคนในภูมิภาคไม่ให้ความสำคัญมากนักนะครับใครอยากไปก็ไปแล้วก็ไม่มีความเชี่ยวชาญในการเดินเรือก็มีแต่เรือเล็กๆนะครับไปได้แค่ใกล้ๆไม่มีปัญหาอะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมู่เกาะสแปตลีนี่อยู่ตรงไหนเพราะไม่เคยไปถึงและไม่มีความจำเป็นต้องไปแผนที่ทางทะเลก็เป็นตะวันตกทั้งนั้นมาสำรวจแล้วก็มาทำให้นะครับและพวกฝรั่งก็จะเรียกทะเลแถบนี้ว่าทะเลจีนใต้หรือว่า South China Sea ฝรั่งก็จะเรียกให้เข้าใจในหมู่ของตะวันตกก็จะเรียกอิงกับประเทศใหญ่ๆที่ตะวันตกรู้จักเพื่อความเข้าใจนะครับอย่างมหาสมุทรอินเดียก็ไม่ได้เป็นของอินเดียนะครับแค่เรียกชื่อเฉยๆ ก็เพื่อให้เข้าใจว่ามหาสมุทรนี้อยู่แถวแถวอินเดียนะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยขอบเขตทางทะเลนี่เริ่มชัดเจนขึ้นนะครับมีความสำคัญมากขึ้นผลประโยชน์ทางทะเลนี่มากขึ้นมีข้อพิพาททางทะเลมากขึ้นพื้นที่ทับซ้อนกันก็มากขึ้นตามไปด้วยนะครับใครๆก็อ้างสิทธิ์กฎกติกามารยาทก็มีนะครับพื้นที่ออกจากฝั่งเท่าไหร่ถ้าทับซ้อนกันเนี่ยก็กันเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษไปนะครับจีนอ้างสิทธิ์ในทะเลจีนใต้ทั้งที่ตามกติกามารยาทแล้วเนี่ยจีนไม่มีสิทธิ์นะครับเพราะมันห่างจากแผ่นดินจีนนี่เยอะจีนอ้างประวัติศาสตร์ขึ้นมาว่าเรือของจีนเนี่ยเคยมาแวะหมู่เกาะแถวนี้นะครับมีการตั้งชื่อจีนให้ด้วยดังนั้นแล้วนะครับต้องเป็นของจีนมีการขีดเส้นเอาเองพูดเองเออเองนะครับแต่ก่อนจีนไม่มาอ้างแบบนี้นะครับแต่พอมีกำลังมีเงินก็มาอ้างพอเห็นว่าประเทศรอบๆเนี่ยไม่มีทางสู้รบปรบมือได้นะครับเวียดนามฟิลิปปินส์ก็ไม่พอใจแต่ก็พูดเสียงดังไม่ได้ให้ศาลโลกตัดสินแล้วครับศาลตัดสินเป็นประโยชน์กับฟิลิปปินส์เพราะอยู่ใกล้ที่สุดกับหมู่เกาะสแปตลีอย่างที่เราเห็นนะครับจีนเข้าหาฟิลิปปินส์ส่วนฟิลิปปินส์ด้วยสภาพแล้วนะครับก็ต้องยอมถ้าปล่อยให้เป็นของจีนเนี่ยทะเลสากลหรือว่าเส้นทางเดินเรือนะครับก็จะยากขึ้นอันนี้เป็นเหตุให้สหรัฐอเมริกาต้องเข้ามานะครับไม่งั้นจีนกินรวบจีนก็ไม่ยอมนะครับมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างมากมายรวมถึงฐานทัพในหมู่เกาะสแปตลีด้วย สถานการณ์นี้เริ่มระอุขึ้นมานะครับจนหลายคนคาดว่าจะเป็นสมรภูมิในอนาคตฟิลิปปินส์นี่เข้าหาสหรัฐอเมริกานะครับกลับลำทันทีเพราะอยู่กับจีนเนี่ยมีแต่เสียกับเสียแล้วครับเวียดนามคู่อริของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสอนคนให้เกียรติสหรัฐอเมริกาตอนนี้เริ่มไม่เกียรติแล้วนะครับเพราะรัสเซียเนี่ยช่วยอะไรไม่ได้งานนี้นะครับจากที่จีนเข้าไปตั้งฐานทัพในทะเลจีนใต้มีคำถามว่าถ้าเกิดสงครามเนี่ยจีนจะต้านหรือปกป้องฐานทัพได้หรือไม่บทความนี้จาก The National Interest นะครับลองฟังดูก่อนว่าเป็นอย่างไรอันดับแรกเลยนะครับให้ลืมเรื่องอาวุธนิวเคลียร์ไปก่อนนะครับไม่มีใครเอามาใช้จีนนี่ขนอาวุธไปไว้ในหมู่เกาะสแปรตลีย์พอสมควรแล้วครับซึ่งในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นครับก็เคยใช้เป็นฐานทัพมาก่อนญี่ปุ่นเนี่ยคิดว่าเกาะเล็กเกาะน้อยเนี่ยมีข้อได้เปรียบในเชิงยุทธศาสตร์นะครับแต่ว่าเวลาผ่านไปเนี่ยญี่ปุ่นคิดผิดเพราะต้องประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำอาหารแล้วก็เชื้อเพลิงเพราะยากในการขนส่งนะครับแต่สำหรับจีนแล้วเนี่ยสามารถลำเลียงสะดวกขึ้นเพราะอยู่ใกล้กว่าญี่ปุ่นนั่นเองจีนนี่ส่งทหารเข้าไปจำนวนมากนะครับรวมถึงยุทโธปกรณ์ต่างๆมากมายทั่วหมู่เกาะมีโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นหลายอย่างด้วยนะครับ จีนมีการติดตั้งระบบป้องกันทางอากาศ เอช คิว เก้า นะครับที่มีพิสัยการยิงประมาณ สองร้อย กิโลเมตรในอนาคตเนี่ยอาจจะได้ เอส สี่ร้อย จากรัสเซียก็เป็นไปได้นะครับมี จี แอล ซี เอ็ม หรือว่า Ground Launch Cruise Missile หรือว่าขีปนาวุธร่อนที่ยิงจากภาคพื้นนะครับซึ่งอันตรายต่อเรือผิวน้ำมีเครือข่ายเรดาร์ด้วยนะครับมันก็มีคำถามว่าจะปกป้องการโจมตีทางอากาศได้ไหมเพราะอาวุธเหล่านี้อยู่ในที่โล่งแจ้งเห็นชัดนะครับโดยเฉพาะระบบป้องกันทางอากาศสนามบินที่จีนสร้างบนเกาะอันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่เห็นได้ชัดนะครับถึงแม้ว่าจีนจะมีเครื่องบินรบเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์ถึงแม้ว่าจะมีการเชื่อมต่อข้อมูลไปยังแผ่นดินใหญ่ก็ตามนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกาสามารถทำลายอุปกรณ์เหล่านี้จากขีปนาวุธระยะไกลได้ถึงแม้ว่าจีนจะมีบังเกอร์เก็บเครื่องบินก็ตามนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดที่จีนมีล้วนต้องอาศัยเรดาร์ภาคพื้นซึ่งจีนติดตั้งกระจายไว้ในหลายเกาะนะครับแต่ก็สามารถถูกทำลายได้อย่างง่ายดายจากขีปนาวุธที่ยิงจากเรือดำน้ำแล้วก็จากเครื่องบินล่องหนนะครับระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็สามารถทำลายได้หรือแม้กระทั่งการส่งกองกำลังพิเศษเข้าไปทำลายก็มีนะครับ ส่วนการส่งกำลังบำรุงนะครับความสามารถในการสื่อสารนี่สำคัญมากแต่ว่าการส่งกำลังหรือว่าอุปกรณ์สนับสนุนเนี่ยทำได้ยากเพราะต้องใช้เวลาเป็นอย่างมากนะครับส่วนท่าเรือที่จีนสร้างไว้ก็ไม่ใหญ่พอที่จะซ่อมบำรุงยุทโธปกรณ์ได้มากนักเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากขีปนาวุธโดยเฉพาะจากเรือซุมวอชนะครับมีการประเมินว่าทั้งกำลังพลอาวุธที่จีนเอาไปไว้บนเกาะเนี่ยอันนี้เป็นการแสดงออกทางการเมืองมากกว่าแสดงความเป็นเจ้าของนะครับเพราะถ้าใช้งานจริงๆเนี่ยไม่สามารถต้านทานการโจมตีได้เลยโดนทำลายแบบง่ายๆนะครับก็เป็นการวิเคราะห์ของสื่อต่างประเทศส่วนตัวแอดมินคิดว่าจีนก็รู้นะครับเลยมีขีปนาวุธพิสัยไกลบนแผ่นดินใหญ่นี้มากมายหวังยิงถล่มกองเรือที่เข้าไปนะครับไม่ได้หวังจะชนะด้วยกำลังที่มีอยู่บนเกาะเท่านั้นแน่ๆนอกจากกองเรือมากมายของจีนที่มีแล้วนะครับกำลังทางอากาศนี่ก็สำคัญแต่ว่าระยะทางค่อนข้างไกลจากแผ่นดินใหญ่และเครื่องบินเติมน้ำมันทางอากาศของจีนนี้ไม่เพียงพอนะครับดังนั้นแล้วฐานทัพที่อยู่ใกล้ๆอย่างในกัมพูชาเนี่ยจึงสำคัญกับจีนมากในการเสริมกำลังเข้าหมู่เกาะสแปตลีย์ ความจริงนะครับถ้าเกิดสงครามจริงๆเนี่ยจีนไม่รอดนะครับโดนล้อมทุกทิศทางแต่ว่าการเมืองมันก็อีกเรื่องนะครับแอดมินคิดว่าตอนแรกจีนเนี่ยหวังจะเข้าครอบครองโดยละม่อมโดยใช้เศรษฐกิจกล่อมประเทศใกล้ๆอย่างเวียดนามกับฟิลิปปินส์นะครับส่วนทางบกก็เข้าทางลาวกัมพูชาไทยมาเลส่วนสิงคโปร์นี่เจรจาทีหลังเพราะถ้าประเทศเหล่านี้ยอมก็ไม่มีปัญหานะครับเกือบจะสำเร็จอยู่แล้วแต่ว่าสหรัฐไม่ยอมนะครับทางรถไฟก็มาถึงลาวไม่ง่ายนะครับที่จะผ่านไทยไปมาเลถ้าทางรถไฟถึงแค่ลาวเนี่ยจีนนี่เสียหายเยอะแทบไม่ได้อะไรนะครับถ้าลงไปมาเลไม่ได้ส่วนทางทะเลจีนก็ต้องแข็งกร้าวไว้ผิดแผนไปแล้วนะครับรอเจรจาน่าคิดนะครับถ้าไม่มีสหรัฐอเมริกากับออสเตรเลียเนี่ยสิงคโปร์กับอินโดนี่คงต้านไม่ไหวนะครับเหมือนเหมือนจีนเนี่ยเอาเข้าปากกำลังจะกลืนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าสหรัฐอเมริกามาบีบคอไว้แล้วดึงออกมาส่วนอีกเส้นทางของจีนก็คือลัดผ่านพม่าเข้ามหาสมุทรอินเดียนะครับอันนี้มันก็ไม่ง่ายอีกเส้นทางก็คือผ่านปากีสถานเข้าทะเลอาหรับทางนี้ง่ายที่สุดแล้วนะครับแต่ว่าต้นทุนนี่สูงสู้ขนส่งทางเรือนี่ไม่ได้นโยบายของสหรัฐอเมริกาเริ่มหนักกว่ายุคของทรัมป์นะครับฝันของจีนในทะเลจีนใต้ก็คงค้างไปอีกนานเลยทีเดียว ส่วนกรณีของพม่านะครับหมายถึงการรัฐประหารส่วนตัวแอดมินมองว่าไม่ต่างกันทั้งภูมิภาคนะครับเป็นรัฐของทหารมานานแล้วแต่ว่าวิธีการการเรียกนี่ต่างกันเฉยๆการเปลี่ยนแปลงของพม่ามีนัยสำคัญจากทะเลจีนใต้หรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับด้านหนึ่งคิดว่าการครองทะเลจีนใต้ของจีนเนี่ยยากขึ้นจากนโยบายของสหรัฐอเมริกาการเข้าพม่าออกทะเลนี่จะง่ายกว่าซึ่งปกติจีนก็มีแผนลงทุนในเส้นทางในพม่าอยู่แล้วนะครับเหตุการณ์ในพม่าจีนไม่จำเป็นต้องเข้าไปกดดันให้เกิดการยึดอำนาจจากทหารนะครับบางคนอาจคิดว่าจีนเนี่ยอยู่เบื้องหลังหรือว่าสนับสนุนเหตุการณ์แต่เท่าที่ติดตามนะครับถึงแม้ว่าพม่าจะมีรัฐบาลจากพลเรือนแต่ว่าทัดมาดอหรือว่ากองทัพของพม่าเนี่ยก็มีอำนาจกำหนดนโยบายอยู่แล้วนะครับที่สำคัญพม่าลดการพึ่งพาจีนและพม่าไม่พอใจนะครับที่จีนเนี่ยไปสนับสนุนรัฐต่างๆหรือว่าชนกลุ่มน้อยในพม่านะครับจีนไม่ได้ประโยชน์อะไรจากการรัฐประหารของพม่าอาจเสียผลประโยชน์ด้วยซ้ำเพราะกองทัพพม่าจะต้านจีนมากขึ้นน่าสนใจว่าก่อนหน้านั้นนะครับโครงการใหญ่ในทวายเนี่ยซึ่งเป็นการลงทุนจากประเทศเพื่อนบ้านของพม่าถูกยกเลิกไปนะครับจากรัฐบาลของพลเรือนพอเกิดการเปลี่ยนแปลงในพม่าทหารเข้ามาเนี่ยโครงการนี้จะกลับมาเป็นของเพื่อนบ้านใกล้ชิดของพม่าหรือเปล่านะครับพม่าไม่ได้ใกล้ชิดกับจีนอย่างที่หลายคนคิดพม่าเนี่ยใกล้อินเดียมากกว่านะครับงานนี้เป็นงานยากของจีนขึ้นไปอีก